ครับเหตุอุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ยังคงแพร่กระจายเป็นวงกว้างนะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามีน้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่โรงพยาบาลลานนาสามทำให้ไม่สามารถรับผู้ป่วยนอกได้ในขณะนี้ครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลานนาสามเร่งขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปไว้ยังโรงพยาบาลลานนาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่ปลอดภัยหลังถูกหลังจากถูกน้ำจากคลองแม่ข่าซึ่งเป็นคลองสาขาแม่น้ำปิงหลากเข้าท่วมพื้นที่ชั้นหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ โอ พี ดี หรือพื้นที่ตรวจอาการของผู้ป่วยนอกในช่วงเช้ามืดวันนี้ทำให้ขณะนี้ไม่สามารถรับผู้ป่วยที่มีสิทธิประกันสังคมได้ และผู้บริหารกำลังอยู่ในระหว่างการหารือในการย้ายจุดตรวจ ส่วนผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ภายในอาคารโรงพยาบาลลานนาสามแห่งนี้ยังคงไม่ส่งผลกระทบนะครับและยังคงรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาล ขณะที่พื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลลานนาสามถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมดครับ ด้านในเขตตัวเมืองบริเวณถนนมหิดลหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ที่ถูกน้ำท่วมสูงทำให้รถเล็กไม่สามารถผ่าน ชาวบ้านบอกนะครับว่าน้ำขึ้นมาเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเช้ามืดวันนี้และขณะนี้นะครับเป็นห่วงสิ่งของภายในร้านเพราะมีเวชภัณฑ์โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีจะได้รับความเสียหายและอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเรื่องการชะลอการวิ่งของรถนะครับเพราะมีคลื่นซัดเข้าร้านครับ
เรายังไม่รู้ว่า น้ำมันจะลดเมื่อไหร่นะฮะแล้วในขณะที่มีรถสัญจร ก็สร้างผลกระทบก็คือบางคันก็ขับเร็วมากเลยพอเร็วมากนี่มันก็ พังผนังกำแพงเราแล้วก็ทำให้ ทำให้ น้ำเนี่ยเข้าไปในร้านค้านะอันนี้ต้องขอความเห็นใจขอความเห็นใจผู้ขับขี่ ยวดยานทั้งหมดช่วยชะลอนิดนึงนะครับช่วยชะลอแล้วค่อยๆไปนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะตำรวจจราจรที่อาจจะบล็อกเส้นทางเลยเพราะมันมีทางอื่นที่ไปได้อีกหลายทางนะอันนี้ต้องขอความเห็นใจสองสองภาคส่วน
เช่นเดียวกับชาวบ้านชุมชนป่าพร้าวนอกซอยเอกลักษณ์ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ถูกน้ำท่วมสูงเช่นกันโดยชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อนเรื่องอาหารและน้ำดื่มครับเพราะเดินทางออกมาจากบ้านค่อนข้างยากลำบาก
ก็ชาวบ้านก็เดือดร้อนเรื่องเอ่อกับข้าวกับน้ำเนาะมันพอมันท่วมขึ้นมาอีกก็ออกไปซื้อมาได้ครับ มันแยกตัว เพราะว่ามันก็ต้องจะปิดต้องอยู่เนี่ยมันออกไปบ่ได้รถก็ไปบ่ได้ครับ เอ่ออยากให้ หน่วยงานเข้ามาดูแลเนาะว่า ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ย เป็นสิ่งของก็ได้ครับเข้ามาเนาะเป็นข้าวปลาอาหารก็ได้เอามาให้ช่วยนะครับ
ส่วนบริเวณตลิ่งแม่น้ำปิงหน้าโรงเรียนพิมานเด็กตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงนะครับทหารยังคงเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนโดยยังสามารถป้องกันไว้ได้แต่ก็มีน้ำบางส่วนลอดเข้าไปตามชุมชนใกล้เคียงซึ่งยังต้องเฝ้าระวังป้องกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะหากจุดนี้แตกน้ำจะไหลเข้าท่วมในตำบลป่าแดดเป็นวงกว้างครับ ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงขณะนี้ที่ไหลผ่านจุดวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์ค่อยๆลดระดับลงชั่วโมงละสองเซนติเมตรโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับอยู่ที่ สี่เมตรแปดสิบเซนติเมตรแต่ก็ยังคงเกินจุดวิกฤตครับทำให้น้ำที่หลากเข้าท่วมในพื้นที่ต่างๆยังไม่ลดลงครับ ครับขณะนี้นะครับยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าน้ำที่หลากเข้าท่วมในพื้นที่ตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้จะลดลงเมื่อไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากพื้นที่น้ำท่วมรวมถึงพื้นที่ทางตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีฝนตกอยู่ครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ